สวัสดีค่ะ วันนี้ NAA TV พามาดู 5 ชนิดปลาทะเลลึกที่หาดูได้ยาก ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย Oarfish King of herrings ปลาออ หรือปลาริบบิ้น เป็นปลากระดูกแข็งชนิดหนึ่งมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพญานาคตามความเชื่อของไทย หรือมังกรทะเลในความเชื่อในยุคกลางของชาวตะวันตก โดยมีความยาวได้สูงสุดยาวถึง 9 เมตร และหนัก 300 กิโลกรัม แต่ก็มีบันทึกไว้ในบันทึกสถิติโลกกินเนสด้วยว่า ปลาชนิดนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่ยาวที่สุดในโลก โดยอาจยาวได้ถึง 11 เมตร ในขณะที่รายงานไม่ยืนยันอีกบางกระแสระบุว่าอาจยาวถึง 15 เมตร หรือกว่านั้น มีส่วนหัวที่ใหญ่ ลำตัวแบนสีเงินมีจุดสีฟ้าและดำประปราย มีครีบหลังสีชมพูแดงบนหัวที่อวัยวะแลดูคล้ายหงอนเป็นจุดเด่น อาศัยอยู่ในท้องทะเลลึกในช่วง 1,000 เมตร แต่โดยทั่วไปแล้วอาศัยที่ความลึก 200 เมตร จึงพบเห็นได้ยากมาก แต่มีผู้พบเห็นเป็นระยะๆในหลายพื้นที่ ตั้งแต่ชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของออสเตรเลีย เรื่อยไปจนถึงทะเลนอกชายฝั่งเม็กซิโก และแถบหมู่เกาะเบอร์มิวดา ส่วนใหญ่มักถูกคลื่นซัดออกมาเกยหาดหลังเกิดพายุ หรือไม่ก็เกิดอาการผิดปกติขึ้นกับปลา เช่น ป่วยหรือใกล้ตาย หรือซากที่ตายแล้วน้อยครั้งที่จะมีการพบเห็นขณะมีชีวิตอยู่ ปลาเขี้ยวก้างหรือปลาสต็อกไลท์ลูซิจอ เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก มีรูปร่างคล้ายปลาฉลามมีลำตัวยาว มีจมูกสั้นและตาขนาดใหญ่ มีรูจมูกกลมด้านข้างของดวงตา ขากรรไกรด้านล่างของมันไม่มีเนื้อหุ้ม มีฟันขนาดใหญ่ด้านหน้าของขากรรไกรและมีฟอลซี่เล็กอยู่ด้านหลัง เพื่อควบคุมให้อาหารไหลลงกระเพาะของมัน สามารถพบได้ทั่วไปในมหาสมุทรต่างๆ เช่น มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรอินเดีย ยกเว้นในที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่มีความลึกตั้งแต่ 500 เมตร และพวกมันไม่ค่อยมีการย้ายถิ่นขึ้นมาบนน้ำตื้นแบบปลาทะเลลึกทั่วไป มันสามารถเรืองแสงได้โดยแสงของมันนั้นจะมีแสงสีส้มหรือสีแดง และพวกมันยังมีเอกลักษณ์เฉพาะในหมู่สัตว์ที่ใช้คลอโรฟิลล์อนุพันธ์เพื่อรับรู้แสงสีแดงได้ด้วย Goblin shark Elfin shark ปลาฉลามกอบลินหรือปลาฉลามปีศาจ เป็นปลาฉลามน้ำลึกที่พบเห็นตัวได้ยาก และมีรูปร่างลักษณะประหลาดอันเป็นที่มาของชื่อ และยังเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในวงและสกุลเดียวกันนี้ก็ยังดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์มีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างแทบไม่แปรเปลี่ยนไปจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ปลาฉลามกอบลินมีความยาวเต็มที่ได้ 3 หรือ 4 เมตร อาศัยอยู่ในเขตน้ำลึกได้มากกว่า 100 เมตร ซึ่งเป็นที่ที่แสงส่องลงไปไม่ถึง พบชุกชุมที่โตเกียวแคนยอน ซึ่งเป็นหุบผาลึกใต้ทะเลในพื้นที่อ่าวโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยปกติแล้วจะมีลำตัวและครีบสีขาว แต่เมื่อถูกจับขึ้นมาจากน้ำลำตัวจะเปลี่ยนไปเป็นสีแดงเหมือนเลือด ปลาฉลามกอบลินจัดได้ว่าเป็นปลาฉลามชนิดที่ว่ายน้ำได้แย่มาก และเชื่อว่าปลาฉลามกอบลินเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์จะขยายพันธุ์ในที่ที่มีอาหารสำหรับเลี้ยงตัวอ่อนอุดมสมบูรณ์ เพื่อใช้เป็นสถานที่พักเลี้ยง ส่วนปลาที่โตเต็มที่แล้วจะว่ายห่างออกไป เพื่อให้ตัวอ่อนได้มีอาหารที่เพียงพอมิต้องแย่งกัน เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ ปลาตะเกียง มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Centrophryne spinulosa ปลาตะเกียงจะมีรูปร่างที่เรียวเล็กมีเกล็ดเล็กๆสีขาวปกคลุมหัวค่อนข้างกลม และมีดวงตาทรงกลมขนาดใหญ่มีขากรรไกรขนาดเล็กที่ประกบติดกันได้ดี มีฟันชุดเล็กที่ขากรรไกรบนและล่าง มีครีบขนาดเล็กแต่บางชนิดก็มีครีบหลังที่ยาว พวกมันมีถุงลมที่เต็มไปด้วยไขมันเพื่อใช้ในสถานที่ที่มีแรงกดดันสูง มันมีอวัยวะผลิตแสงโฟโตโฟร์ส ซึ่งจะจัดเรียกต่างกันไปตามชนิดและเพศของพวกมัน ซึ่งเพศผู้จะอยู่เหนือหาง เพศเมียจะอยู่ใต้หาง ส่วนแบบตามชนิดก็จะมีแบบที่ใต้ท้อง ด้านบนลำตัว หรือบนหัวบริเวณใกล้เคียงกับดวงตา ซึ่งอวัยวะผลิตแสงเหล่านี้จะผลิตแสงที่มีสีฟ้า สีเขียว หรือสีเหลืองอ่อน บริเวณที่ปลาตะเกียงอาศัยอยู่ เป็นที่รู้จักกันในชื่อเขตก้นบึ้ง เป็นพื้นที่ของมหาสมุทรที่มีความลึกมากกว่า 4,000 เมตร และโดดเด่นในเรื่องที่ไร้แสงแดด สภาพแวดล้อมค่อนข้างเย็นและแรงดันอุทกสถิตรุนแรงมาก หากไม่มีสารอาหาร ปลาตะเกียงได้พัฒนาอวัยวะหลายอย่างในการปรับตัว แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์จะไปถึงบริเวณนี้เพื่อทำการศึกษาที่เกี่ยวข้องภายใต้สภาวะสุดขั้ว Greenland ปลาฉลามกรีนแลนด์ เป็นปลาฉลามกินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่ง นับว่ารองมาจากปลาฉลามขาวเพราะอาจยาวได้ถึง 24 ฟุต และมีน้ำหนักได้ถึง 2,500 ปอนด์แต่ขนาดโดยเฉลี่ยทั่วไปยาว 2.44 ถึง 4.8 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 400 กิโลกรัม ปลาฉลามกรีนแลนด์มีผิวหนังที่หนาหยาบเหมือนกระดาษทรายสีเทาเข้มเกือบดำ ครีบหลังเป็นเพียงโหนกสั้นๆไม่เหมือนกับปลาฉลามทั่วไป วงจรชีวิตของปลาฉลามกรีนแลนด์จึงยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เชื่อว่ากินปลาและสัตว์น้ำชนิดต่างๆตามพื้นทะเลเป็นอาหาร รวมถึงซากสัตว์ขนาดใหญ่ที่ตายลงน้ำด้วย เช่น หมีขั้วโลก ม้ากวางแคริบู เนื่องจากมีการผ่าพบซากสัตว์เหล่านี้ในกระเพาะอาหาร และเชื่อว่าด้วยขนาดและรูปร่างกอปรกับถิ่นที่อยู่อาศัย จึงเป็นต้นเหตุของความเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ในแม่น้ำหรือมหาสมุทรในแถบซีกโลกทางเหนือ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ